สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ch ค่ะ
แกไม่มีสติเนาะช่วงนี้ ล่องเบืองเอออยู่
ซื้อมอไซค์
ล่าสุดฉันสั่งแก๊บผิดมื้อนี้ อยู่อีกฝั่งนึงสั่งไปอีกฝั่งนึงเราได้จ่ายค่าน้ำมันให้เขาอ่ะอ๋อคิดดูปักหมุดผิด แต่อยากหัวอยู่ คืนนี้เจอกันร้านจงเจริญนะคะสารคามนะคะ สารคามน้ำต้องอาบ
แต่ขอนแก่นไม่อาบก็ได้
โอ้ยพี่ปอยสวัสดีค่ะ โอ้ย คอยหูแล้ว พี่บิกกี้ เออระวังเจอเซอร์ไพรส์กลับจะมาเซอร์ไพรส์ทำไมไม่ใช่วันเกิดพี่แหม
เอาเนี่ย
นั่นหนีเด้อ
เอาเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าไอ้นี่ตัวมันไม่ใช่มันเกิดพี่กับซ้ำเหรอ
<laughs> มันไม่ใช่วันเกิดพี่แหม
อุ้ยตื่นเต้น
มื้อนี้นอนใส่กะสิเป็นอีหยังนอนใส่กะสิเป็นอีหยังต้องบอกว่านี่ฮะ
ก็มีบ้านอยู่ไหมใกล้ๆไหม
ย้ายบิก เย็นนี้ซ้อมกลับบ้านที่สารคามใช่ค่ะ ซ้อมซ้อมซ้อม
อืม
ซ้อมซ้อมไว้
พี่หอดบ้านอยู่สารคามเหมือนกัน
มื้ออื่นก็ได้พอกันแล้วดีใจน้ำเด้อพะนะ
อวยพรนะ
ดีใจน้ำเด้อสาว
อืม เดี๋ยวก็เดียวตรงนี้
มื้ออื่นจะสิแลนกอดเลย
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวถ่ายคลิปไปเบิ่ง
รออะไรอ่ะ ก็คิดถึงเนาะ แฟนสวยเนาะเลยขิงลูกบ้าน
ไลโนโวนี่รถนี่ขี่ดี
มู่เจ้ากับ คิดในความเป็นไปได้สิให้ข่อยเฮ็ดผมสีส้มจั่งใด
นี่บอกลุงหนวดเด็
อืม
เห็นไหมถ้ากินจะเริ่มจอดตรงนี้แล้วนะ
เอา คือว่าสิไปเฮ็ดหน้าก่อน
เอามันจอดง่ายเนี่ยไหมขอจอดนี้แล้วละ
โอ้ ยไปเฮ็ดหน้าก่อนยกไป
ก็จังว่าจังสิกินน้ำห้องแล้ว คือวันหนึ่งจะทำ100 อย่างในเวลาเดียวกันนะ
ขอสัก48ไม่เอา24ขอเพิ่มเวลาได้ไหมคะวันหนึ่ง ไปทางเขาเบิด ฟิลเตอร์หน้าไม่ใส่นี่ใช้ฟิลเตอร์อยู่